สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง How to Train Your Dragon ภาคที่ 2 กันนะครับ หนังเริ่มต้นด้วยเรื่องราว 5 ปีหลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นณเกาะเบิร์ก ซึ่งในตอนนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมาก เพราะในตอนนี้หมู่บ้านเต็มไปด้วยเหล่ามังกรที่อาศัยอยู่ร่วมกับชาวไวกิ้งอย่างมีความสุข ชาวไวกิ้งได้สร้างพื้นที่พักอาศัย แบ่งปันอาหาร และยังสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับพวกมังกร เรียกได้ว่าเหล่ามังกรได้หลอมรวมไปในวิถีชีวิตของชาวบ้านในทุกๆมิติตัดสลับมายังด้านของฮิคคับที่ในตอนนี้ได้เติบโตขึ้นมากจาก 5 ปีก่อน จากเด็กหนุ่มท่าทางอ่อนแอกลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัวฮิคคับยังคงรักในการผจญภัย เขามักจะออกบินไปสำรวจดินแดนใหม่ๆพร้อมกับเจ้าเขี้ยวกุดมังกรเพลิงนิลคู่หูของเขาอยู่เสมอ กระทั่งฮิคคับได้ค้นพบกับดินแดนใหม่ เขาจึงได้ทำการจดบันทึกเอาไว้สำหรับการสร้างแผนที่ประจำตัวของเขา ในระหว่างนั้นจู่ๆแอสทริกที่ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นว่าที่ภรรยาของฮิคคับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมังกรคู่ใจของเธอโดยแอสทริกนั้นตามเข้ามาเพื่อถามถึงสาเหตุที่ฮิคคับนั้นมักชอบจะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวอยู่บ่อยๆ ซึ่งเหตุผลที่แท้จริงนั้นก็คือ เขากำลังหลบหน้าสโตอีพ่อของเขา ที่ต้องการจะให้ฮิคคับสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าเผ่าต่อจากเขา ทว่าฮิคคับนั้นกลับรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่พร้อม ในระหว่างที่เขาทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น จู่ๆฮิคคับก็ได้สังเกตเห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ข้างหน้า เขากับแอสทริกจึงตัดสินใจออกไปดู ก่อนจะพบเข้ากับภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์และในขณะที่ทั้งสองไม่ทันได้ระวังตัว มังกรของแอสทริกก็ได้โดนกับดักของพวกนักล่ามังกรยิงตกลงไปด้านล่าง ก่อนจะพบว่าเรื่องทั้งหมดนี้ เป็นฝีมือของกลุ่มไวกิ้งกลุ่มหนึ่ง ที่อ้างตัวว่าพวกเขาคือนักล่ามังกรซึ่งนำทีมโดยเอเรส เอเรสนั้นกล่าวหาว่าฮิคคับนั้นเป็นคนทำลายเรือ และพยายามจะขโมยมังกรของพวกเขาไป แม้ว่าฮิคคับจะบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของพวกเขา แต่มันก็ไม่เป็นผล และเมื่อพวกของเอเรสสังเกตเห็นเขี้ยวกุดและมังกรของแอทริก พวกเขาก็ได้พยายามจะจับตัวมังกรทั้งสองเอาไว้ โดยเอเรสนั้นกล่าวว่าพวกเขาต้องการจะนำตัวมังกรไปให้กับดาโก ผู้นำของเหล่านักล่ามังกร โดยดาโกนั้นหมายมั่นว่าจะล่าพวกมังกรเพื่อสร้างกองทัพของตัวเอง หลังสิ้นประโยคนั้น พวกเอเรสก็ได้เริ่มเปิดฉากต่อสู้ปะทะกับพวกฮิคคับทว่าในท้ายที่สุดพวกฮิคคับก็สามารถหนีรอดออกมาได้ ทว่าเอเรสก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ ว่าดาโกจะไม่มีวันปล่อยให้มังกรตัวไหนหลุดมือไปได้อีกหลังจากเผชิญหน้ากับพวกนักล่ามังกร ฮิคคับก็ได้นำข่าวเรื่องดาโกไปแจ้งกับสโตอิและเมื่อพ่อของเขารู้แบบนั้น เขาก็ตกใจเป็นอย่างมาก และรีบออกคำสั่งให้ทุกคนในหมู่บ้านปิดทางเข้าออกทั้งหมดของเกาะซะ และบอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น ทว่าฮิคคับได้เสนอให้ใช้สันติวิธีในการเจรจากับดาโก ทว่าสโตอิกลับมองว่ามันเปล่าประโยชน์ เพราะดาโกนั้นบ้าเลือด และกระหายสงครามยิ่งกว่าสิ่งไหน สโตอิยืนกรานว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการปกป้องคนของเกาะเบิร์กทว่าฮิคคับยังคงดื้อดึง และเชื่อว่าเขาจะสามารถทำให้ดาโกเปลี่ยนใจได้ และด้วยเหตุนี้เขาจึงได้แอบหนีลอบออกไปพร้อมกับเขี้ยวกุดและแอทริกเพื่อไปหากลุ่มของเอเรสโดยพวกฮิคคับนั้นได้ยอมมอบตัวเป็นเชลย เพื่อหวังว่าจะได้เข้าถึงตัวของดาโก แต่ไม่นานนักพ่อของเขาและกลุ่มเพื่อนของฮิคับก็ได้ตามมาและเมื่อพ่อของเขามาถึงเขาก็ได้สั่งให้ฮิคับเลิกความคิดที่จะเจรจากับดาโกและสั่งให้เขากลับบ้านแต่ทว่าฮิคับก็ยังคงดื้อดึงที่จะอยู่ต่อพ่อของเขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวในอดีตว่าเมื่อหลายปีก่อนได้มีการประชุมหัวหน้าเผ่าไวกิ้งเพื่อแก้ปัญหาเรื่องมังกรทว่าในระหว่างการประชุมนั้นจู่ๆก็ได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเขาบอกว่าเขามีชื่อว่าดาโกบัตวิสเขาอ้างว่าเขาสามารถสยบมังกรและยังช่วยคุ้มครองให้ชาวไวกิ้งทุกคนอยู่รอดปลอดภัยได้หากทุกคนยอมอยู่ภายใต้การปกครองของเขาทว่าทุกคนในที่นั้นกลับหัวเราะเยาะเขาด้วยความขบขันดาโกจึงได้ท้าทุกคนในห้องให้ได้เห็นถึงความร้ายกาจที่แท้จริงของเขาต่อจากนี้หลังสิ้นเสียงนั้นของดาโกมังกรหุ้มเกราะขนาดมหึมาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเผาไหม้ทั้งห้องจนเป็นจุนและสโตอีก็คือผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นหลังจากที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วสโตอีก็ได้บอกให้ฮิคับกลับบ้านฮิคับจึงได้แต่หัวเสียและบินแยกออกไปพร้อมกับเขี้ยวกุดเพียงลำพังในระหว่างทางจู่ๆฮิคับก็ได้เจอกับนักรบมังกรนิรนามที่สวมชุดเกราะอย่างแน่นหนาทันใดนั้นเองฮิคับก็ได้ถูกโจมตีและจับตัวไปโดยนักรบมังกรผู้นั้นเขี้ยวกุดเองก็โดนแรงปะทะจากการโจมตีนั้นจนตกลงไปยังพื้นน้ำแข็งด้านล่างก่อนที่จะมีมังกรน้ำแข็งตัวหนึ่งเข้ามาจับตัวเขี้ยวกุดไปพร้อมๆกันทั้งสองถูกจับตัวมายังหุบเขาน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยมังกรจู่ๆนักรบนิรนามก็ได้เข้าไปหาเขี้ยวกุดพร้อมกับทำให้มันสงบลงได้อย่างง่ายดายก่อนจะก้าวเข้ามาประชิดตัวฮิคับแต่ทว่าพอเมื่อนักรบนิรนามได้สังเกตเห็นรอยแผลเป็นบนหน้าของฮิคับนักรบผู้นั้นก็ถึงกับตกตะลึงก่อนที่นักรบผู้นั้นจะเผยตัวว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงและมีชื่อว่าวันก้าและวันก้าก็คือแม่แท้ๆของฮิคับที่จากไปตั้งแต่ฮิคับเขายังเป็นทารกทว่าคนเป็นแม่นั้นไม่มีวันลืมลูกชายของตัวเองไปได้ ตัดสลับไปยังฝั่งของสโตอีที่กำลังบินกลับไปยังหมู่บ้านทว่าในระหว่างทางเขากลับเจอหมวกของฮิคับร่วงตกอยู่บนพื้นน้ำแข็งสโตอีจึงให้มังกรของเขาดมกลิ่นเพื่อนำทางไปหาฮิปคับตัดสลับมายังฝั่งของฮิคับในหัวของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยคำถามมากมายก่อนที่แม่ของเขาจะได้นำทางให้ฮิปคับเดินทะลุออกจากถ้ำน้ำแข็งจนไปพบเข้ากับถ้ำหลบภัยของมังกรขนาดใหญ่ซึ่งมีมังกรอยู่ที่นี่นับร้อยสายพันธุ์ไล่ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดโตเต็มวัยโดยวอนก้าแม่ของเขารับหน้าที่ในการดูแลมังกรเหล่านี้และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่อยู่ของวอนก้ามาตลอดระยะเวลา 20 ปีฮิปคับจึงได้เล่าให้แม่ของเขาฟังว่าสถานการณ์ในตอนนี้ที่เบิกนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงสโตอีพ่อของเขาได้เปิดใจยอมรับและอยู่ร่วมกับมังกรอย่างมีความสุขทว่าแม่ของเขากลับไม่เชื่อในสิ่งที่สโตอีพูดนั่นก็เป็นเพราะว่าในอดีตตอนที่ฮิปคับยังเป็นแค่เพียงเด็กทารกวอนก้าเธอได้พยายามโน้มน้าวให้คนในหมู่บ้านรวมถึงสโตอีผู้เป็นสามีเพื่อไม่ให้พวกเขาไปสังหารมังกรทว่ากลับไม่มีใครยอมฟังเธอเลยแม้แต่น้อยในระหว่างนั้นจู่ๆมังกรตัวหนึ่งก็ได้บุกโจมตีเข้าไปในห้องของวอนก้าเธอจึงรีบเข้าไปช่วยฮิปคับออกมาทว่าสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้ากลับยืนยันความเชื่อที่เธอคิดนั้นถูกต้องพอมังกรกำลังเข้ามาเล่นกับทารกน้อยฮิคับอย่างทนุถนอมวันก้านั้นเชื่อมาตลอดว่ามังกรนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนโยนและทรงปัญญา ทว่าสโตอีที่เข้ามาเห็นภาพนั้น ก็ได้เข้ามาทำร้ายมังกรเพื่อช่วยฮิปคับจนในท้ายที่สุดมังกรก็ได้บินหนีไปพร้อมกับจับตัววอนก้าไปด้วย เธอได้หายสาบสูญไปนับตั้งแต่นั้น และไม่ได้หวนกลับไปอีกเลย เพราะความเชื่อที่ยืนอยู่คนละฝั่งของเธอและผู้เป็นสามีนั้น ไม่อาจประสานให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้อีก ฮิคับจึงเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดในตอนนี้ หลังจากนั้นแม่ของฮิคับก็ได้พาเขาไปเจอกับมังกรตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นมังกรน้ำแข็งสีขาวขนาดยักษ์ที่เป็นมังกรสายพันธุ์จ่าฝูง ที่หลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวบนโลก โดยมังกรตัวนี้ได้ชื่อว่าเป็นราชาของมังกรทั้งปวง มังกรที่นี่ทุกตัวล้วนอยู่ภายใต้อำนาจ และการปกครองของราชามังกรตัวนี้ เว้นก็แต่พวกมังกรเด็กๆ ที่ยังไม่รู้ภาษาจึงไม่รับคำสั่งจากผู้ใดฮิคับได้เข้าไปใกล้ๆราชามังกร และดูเหมือนว่าฮิคับจะได้รับการยอมรับให้เป็นคนของที่นี่เป็นที่เรียบร้อย ส่วนทางฝั่งของแอสทริกเธอก็ได้รวบรวมเพื่อนๆในกลุ่ม เพื่อออกไปตามหาฮิคับที่หายตัวไป โดยแอสทริกเธอเชื่อว่าเอเร็กและพรรคพวกนักล่ามังกรต้องอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของฮิคับเป็นแน่ เธอและเพื่อนๆจึงขี่มังกรออกไปจับตัวเอเร็กมา เพื่อให้เอเร็กบอกทางไปที่อยู่ของดาโกทว่าพวกเขากลับถูกตลบหลัง โดยเอเร็กและถูกพรรคพวกของดาโกจับตัวไปเป็นเชลย แอสทริกได้เผชิญหน้ากับดาโก เขานั้นเป็นบุคคลที่โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ และแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เขาปฏิบัติต่อมังกรด้วยความโหดร้าย และปกครองพวกมันให้อยู่ใต้อำนาจของเขาด้วยความหวาดกลัว เอเรสจึงได้แจ้งข่าวให้กับดาโกผู้เป็นนายฟังว่า ที่เบิร์กนั้นยังมีมังกรอีกนับร้อยร้อยตัวรอเขาอยู่ ดาโกจึงสั่งให้พรรคพวกของเขาเตรียมกองรบขึ้นมา เพื่อบุกไปยังเบิร์กและจับมังกรทุกตัวที่นั่นกลับมาให้หมด พร้อมทั้งสังหารผู้คนที่นั่นให้สิ้นซาก ตัดสลับมาที่ฝั่งของฮิคับที่ในตอนนี้เขายังคงอยู่ในถ้ำมังกรทว่าจู่ๆสโตอีพ่อของเขาก็ได้ตามตัวเขามาจนเจอ และกำลังจะพาตัวเขากลับไปที่เบิร์กและทันใดนั้นเองสโตอีก็ได้พบเข้ากับวันกาภรรยาของเขาที่พลัดพรากกันไปเมื่อ 20 ปีกว่าสโตอีดีใจเป็นอย่างมากที่คนรักของเขายังมีชีวิตอยู่ ความรักของเขาที่มีต่อเธอยังคงเหมือนเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน วันกาเองก็ดีใจไม่แพ้กันที่ได้พบหน้าสามีของตัวเอง ทั้งสองพูดคุยปรับความเข้าใจกันถึงเรื่องที่ผ่านมา และวันกาเองก็ดีใจเป็นอย่างมากที่สโตอีนั้นเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อมังกรได้ในที่สุด ตัดสลับมาที่ฝั่งของพวกแอสทริกซึ่งในตอนนี้เธอและคนอื่นๆได้ถูกจับตัวมาขังไว้บนเรือของดาโกทว่าเอเรสนั้นกลับเลือกที่จะทรยศดาโก โดยเปลี่ยนมาช่วยเหลือกลุ่มของแอสทริกและปลดปล่อยมังกรของพวกเธอให้เป็นอิสระ ดูเหมือนว่าเอเรสเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนมุมมองที่มีแต่พวกมังกรไปทีละน้อย เมื่อเขาได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวเบิร์กที่ปฏิบัติต่อมังกร ตัดสลับมาที่ฝั่งของฮิคับ เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครั้งแรก และมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขานั้นมีความสุขมากที่สุด สโตอิจึงขอร้องให้วันก้ากลับไปอยู่บ้านกับเขาและลูก เพื่อที่ทั้งสองจะได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่อีกครั้ง วันก้าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากและได้ตอบตกลงไป ทว่าจู่ๆเหล่ามังกรที่อยู่ภายในถ้ำก็ได้พากันบินมุ่งหน้าออกไปข้างนอกด้วยความโกลาหล พวกฮิคับจึงตามออกไปดู และได้พบเข้ากับกองเรือรบของดาโก้นับร้อยที่กำลังล้อมรอบอยู่ภายนอกฮิคับสโตอีและวันก้าจึงเห็นพ้องต้องกันว่าพวกเขาต้องการที่จะช่วยปกป้องมังกรเมื่อดาโก้มาถึงเขาก็ได้สั่งให้กองทัพมังกรของเขาบุกโจมตีที่นี่เพื่อหวังที่จะล่อให้ราชามังกรออกมาจากรังทว่าแอสซิกและกลุ่มเพื่อนๆของเธอก็ได้ขี่มังกรของพวกเขาเข้ามาขัดขวางการโจมตีและยังมีมังกรอีกนับร้อยมาเป็นกองหนุนจนกระทั่งเมื่อฮิตคับปรากฏตัวพร้อมกับเขี้ยวกุดที่ตามมาช่วยสมทบมันก็ได้ดึงความสนใจของดาโก้เป็นอย่างมากเพราะว่าเขี้ยวกุดนั้นเป็นมังกรเพลิงนิลสายพันธุ์หายากดาโก้จึงเรียกมังกรจ่าฝูงของเขาที่ถูกฝึกมาสำหรับการรบโดยเฉพาะมันมีงาขนาดใหญ่ยักษ์ที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งทว่าทางฝั่งของพวกเบิร์กก็ได้มีราชามังกรที่ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อปกป้องมังกรพวกพ้องของมันเช่นเดียวกันมังกรจ่าฝูงทั้งสองจึงเข้าปะทะกันทว่าในท้ายที่สุดแล้วราชามังกรก็ได้ถูกสังหารด้วยฝีมือของมังกรจ่าฝูงของดาโก้และเมื่อมังกรจ่าฝูงเหลือเพียงตัวเดียวแล้วมังกรจ่าฝูงตัวนั้นก็ได้สั่งการให้เหล่ามังกรทุกตัวที่นี่ตกอยู่ภายใต้อานัตของมันไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเขี้ยวกุดและดาโก้ก็ได้สั่งให้มังกรจ่าฝูงออกคำสั่งให้เขี้ยวกุดปลิดชีพฮิคับเจ้านายของมันเขี้ยวกุดมุ่งตรงเข้าไปหมายจะยิงลูกไฟสังหารฮิคับทว่าสโตอีพ่อของเขาก็ได้เข้ามาช่วยลูกชายเอาไว้ได้ทันแต่ทว่านั้นมันก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องลูกชายฮิคับเสียใจและโกรธเขี้ยวกุดเป็นอย่างมากหลังจากนั้นดาโกก็ได้รวบรวมมังกรทุกตัวรวมถึงเขี้ยวกุดด้วยและทั้งหมดก็กำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะเบิร์กทางด้านของฮิคับในตอนนี้เขาได้จัดพิธีศพเพื่อไว้อาลัยให้แก่สโตอีพ่อของเขาด้วยความโศกเศร้าทว่าแม่ของเขาก็ได้เข้ามาให้สติว่าเขาคือคนของเบิร์กและมีจิตวิญญาณของมังกรที่หลอมรวมเป็นหนึ่งซึ่งมันจะทำให้ฮิคับผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้ฮิคับจึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งเขาขึ้นเป็นผู้นำของเบิร์กต่อจากพ่อและตั้งใจที่จะกลับไปยังเบิร์กเพื่อปกป้องผู้คนที่นั่นฮิคับและพรรคพวกได้ขี่มังกรเด็กที่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อานัตของมังกรจ่าฝูงและมุ่งหน้าไปยังเบิร์กในทันทีหลังจากที่ดาโกและกองทัพของเขาได้มาถึงยังเบิร์กเขาก็ได้บุกโจมตีที่นี่และกวาดต้อนมังกรไปจนหมดและได้สั่งให้มังกรจ่าฝูงทำลายเกาะเบิร์กทิ้งทางด้านของฮิคับที่เพิ่งเดินทางมาถึงเขาก็ได้สั่งให้กลุ่มเพื่อนๆล่อมังกรจ่าฝูงออกมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของมันออกจากเขี้ยวกุดจนกระทั่งฮิคับสามารถเข้าใกล้ตัวเขี้ยวกุดได้ฮิคับพยายามส่งต่อสายสัมพันธ์ที่เขามีต่อเขี้ยวกุดผ่านการสัมผัสตัวมันเพื่อเรียกคืนสติให้กับมันจนกระทั่งในเขี้ยวกุดก็ได้สติกลับคืนมาอีกครั้งฮิคับจึงได้ขึ้นขี่เขี้ยวกุดเขาได้ใช้ผ้ามาพันตาและปิดหูของเขี้ยวกุดเอาไว้จนกระทั่งในที่สุดเขี้ยวกุดก็สามารถได้สติกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อให้เขี้ยวกุดมีสมาธิและไม่ตกอยู่ภายใต้อานัตของมังกรจ่าฝูงอีกและแล้วเขี้ยวกุดก็ได้เข้าต่อสู้ปะทะกับมังกรจ่าฝูงแต่ทว่าเขี้ยวกุดก็ดันพลาดท่าโดนพลังน้ำแข็งของมันพ่นใส่จนทั้งตัวของฮิคับและเขี้ยวกุดถูกแช่แข็งไปด้านในทว่าเปลวเพลิงสีฟ้าอันเป็นพลังที่ระเบิดออกมาจากในตัวของเขี้ยวกุดนั้นมันก็ได้ระเบิดน้ำแข็งขนาดยักษ์ให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆจนพวกเขาสามารถหลุดออกมาได้ในตอนนี้เขี้ยวกุดได้โมโหถึงขั้นขีดสุดมันได้รัวพลังลูกไฟใส่มังกรจ่าฝูงหลายครั้งเพื่อปกป้องฮิคับจนทำให้มังกรจ่าฝูงหลุดจากสติเป็นเหตุให้มังกรตัวอื่นๆที่ถูกควบคุมอยู่ได้สติและพวกมันก็ได้เข้ามาต่อสู้เคียงข้างกับฮิคับและชาวเบิร์กจนกระทั่งงายักษ์ของมังกรจ่าฝูงถูกทำลายจนหักลงมันก็ได้สิ้นฤทธิ์และได้หนีไปในที่สุดฮิคับประกาศชัยชนะต่อหน้าดาโก พร้อมกล่าวว่านับต่อจากนี้เคียวกุดคือมังกรจ่าฝูงตัวใหม่ และหน้าที่ของมังกรจ่าฝูงก็คือการปกป้องเหล่ามังกร ชาวเบิร์กต่างโห่ร้องด้วยความดีใจที่สงครามได้สิ้นสุดลง และมังกรทุกตัวที่อยู่บนเกาะเบิร์กนั้น ก็ได้แสดงความเคารพต่อเคียวกุดมังกรจ่าฝูงตัวใหม่ด้วยความเต็มใจ หลังจากที่สงครามสิ้นสุดลง เอเร็กก็ได้รับมังกรของสโตอิกจากฮิคับไว้ในการดูแลของเขา และได้กลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของที่นี่ หลังจากนั้นฮิคับก็ได้เข้าร่วมพิธีแต่งตั้งหัวหน้าเผ่าไวกิ้งคนใหม่อย่างเป็นทางการ วันเวลาผ่านไป ชาวบ้านทุกคนก็ช่วยกันบูรณะซ่อมแซมหมู่บ้านขึ้นใหม่ อีกทั้งยังได้สร้างอนุสาวรีย์หินสลักรูปสโตอิเอาไว้เป็นอนุสรณ์และในท้ายที่สุดชาวเมืองทุกคนก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติสุขร่วมกับมังกรอีกครั้ง และหนังเรื่อง How to Train Your Dragon ภาคที่ 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้